มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ขั้นตอนการโหลดแอปทางรัฐ วิธีสมัครยืนยันตัวตน เตรียมตัวรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ภายหลังจากที่ประชุมคณะอนุกรรมการกำกับการดำเนินโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน ดิจิทัลวอลเล็ต ได้มีมติเห็นชอบการกำหนดรายละเอียดเกณฑ์ผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการและยังได้หารือเกี่ยวกับการเชื่อมข้อมูลระหว่างหน่วยงาน โดยจะใช้แอปพลิเคชันทางรัฐในการใช้จ่ายโครงการตามที่มีการนำเสนอข่าว ทั้งนี้ทางรัฐไม่ใช่แอปพลิเคชันใหม่ แต่เป็นซูเปอร์แอปที่เริ่มต้นพัฒนาขึ้นในรัฐบาลสมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ส่วนที่ว่าสมัครยังไงจะใช้ยังไงได้บ้างนั้นมีข้อมูลดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับแอปทางรัฐนะคะ เริ่มบริการเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และยังคงพัฒนามาอย่างต่อเนื่องภายใต้การดูแลของสำนักงานพัฒนารัฐบาล ดิจิทัล องค์การมหาชน สพร หรือว่า ดี จี เอ ร่วมกันกับหลายหน่วยงานของภาครัฐนะคะ เช่น กรมการปกครอง สำนักงานประกันสังคม สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ และหน่วยงานพันธมิตรอื่นๆ ทำให้ประชาชนสามารถรับบริการภาครัฐกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า รายการ จึงเรียกได้ว่าเป็นแอปพลิเคชันที่รวมบริการสำคัญของภาครัฐเอามาไว้ในแอปเดียวค่ะโดยมีบริการที่น่าสนใจเช่น บริการตรวจสอบสิทธิประกันสังคม พร้อมเช็คยอดเงินประกันสังคม สิทธิโครงการเยียวยา ยอดเงินสมทบชราภาพ สถานพยาบาลที่ลงทะเบียนไว้ บริการตรวจสอบสิทธิการรักษาพยาบาล สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และสถานพยาบาลตามสิทธิที่ได้รับ เป็นบริการที่แสดงสิทธิรักษาพยาบาล และก็สถานพยาบาลตามสิทธิที่ท่านได้รับ รวมถึงช่องทางการเปลี่ยนหน่วยบริการ สำหรับสิทธิการรักษาพยาบาล สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สามารถตรวจสอบใบสั่งจราจรของรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์ รวมถึงชำระใบสั่งผ่าน คิว อาร์ Code โดยแจ้งเตือนแล้วก็ติดตามสถานะการชำระใบสั่งสะดวกง่าย ไม่ต้องเดินทางไป พร้อมสามารถตรวจสอบข้อมูลทะเบียนรถ การจองคิวอบรมใบขับขี่ได้ด้วย ตรวจสอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการ ตรวจสอบข้อมูลเครดิตบูโรแบบสรุป โดยไม่มีค่าใช้จ่าย บริการตรวจสอบและชำระเงินค่าน้ำค่าไฟฟ้า เช็คข้อมูลใบอนุญาต ประกาศนียบัตรและก็บัตรผู้ประกาศที่ออกโดย กสทช ออมเงินกับกอช สร้างบำนาญวัยเกษียณ ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐได้ที่ App Store Google Play ฟรี โดยเมื่อติดตั้งแอปเรียบร้อยนะคะ จะต้องมีการสมัครเข้าใช้งานแอปทางรัฐผ่านทางการยืนยันตัวตนผู้ใช้งาน เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยเนื่องจากเป็นการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ ดาวน์โหลดแอป iOS นะคะ หรือว่า Android สำหรับขั้นตอนสมัครเข้าใช้งานแอปนั้น ช่องทางที่ หนึ่ง สมัครเข้าใช้งานแล้วก็ยืนยันตัวตนผ่านแอปโดยใช้บัตรประชาชน และการสแกนใบหน้า เมื่อยืนยันตัวตนเรียบร้อยก็สามารถเข้าใช้งานภาครัฐได้ทันทีค่ะ ช่องทางที่ สอง สมัครเข้าใช้งานและสามารถเลือกยืนยันตัวตนได้หลากหลายช่องทางทั้งเคาน์เตอร์เซอร์วิสร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วประเทศไทย เคาน์เตอร์ไปรษณีย์ไทย ตู้บุญเติม ตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐและแอปพลิเคชันของไทยดีได้อีกด้วย ซึ่งหากใครที่เคยโหลดแอปของไทยดีแล้วยืนยันตัวตนเรียบร้อยสามารถยืนยันตัวตนได้ง่ายมากค่ะ เพราะว่าระบบนั้นมีความเชื่อมโยงกัน สาเหตุที่ไม่เลือกใช้แอปเป๋าตังเนื่องจากแอปทางรัฐเป็นแอปของรัฐจริงๆ แต่เป๋าตังเป็นของแบงก์ อย่างไรก็ตามเป๋าตังก็อาจจะยังต้องใช้ แต่เป็นระบบข้างหลังไม่ได้เป็นระบบข้างหน้า เนื่องจากเป็นระบบควบคุมแบบเปิดหรือว่า Open ซึ่งหมายความว่าเป็น Wallet ของสถาบันการเงินทั้งแบงก์แล้วก็ Non-Bank แล้วก็สามารถเข้าร่วมได้ ซึ่งทั้งเป๋าตังอาจจะไปเชื่อมตรงนั้น เช่นเดียวกันกับ K Plus แล้วก็แม่มณี ซึ่งเป็นเรื่องของเทคนิคที่ ดี จี เอ อยู่ระหว่างการพัฒนาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ